อาสวะคือกิเลสที่คอยซึมซาบอยู่ในจิตใจของสัตว์โลก ทำให้เวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏไม่รู้จบ แต่ในพระพุทธศาสนาพระองค์ทรงแสดงวิธีดับอาสวะไว้ถึง 6 วิธี ซึ่งสามารถปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวัน 1. สำรวมอินทรีย์ เมื่อควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายได้ใจก็สงบไม่ฟุ้งซ่าน อาสวะจึงไม่อาจเข้าครอบงำ 2. ซ่องเสพอย่างพอดี เสพปัจจัยสี่อย่างรู้ประมาณเพื่อดำรงชีพมิใช่เพื่อเสพสุข ความเร่าร้อนในใจจึงบรรเทา 3. อดกลั้น อดทนต่อทุกขเวทนาต่อคำหยาบต่อสิ่งกระทบภายนอก ทำให้ใจมั่นคงไม่หวั่นไหว 4. หลีกเลี่ยง หลีกจากสิ่งยั่วยุอันตรายและบาปมิตร ใจจึงไม่แปดเปื้อนไม่มัวหมอง 5. บรรเทา เมื่อกิเลสเกิดต้องรู้เท่าทันและเสียไม่ยอมรับไม่สานต่อ ใจจึงสะอาดและเบาสบาย 6. ภาวนา การเจริญโพชฌงค์7เช่น สติสมาธิปัญญา เป็นหนทางตรงสู่ความหลุดพ้น ธรรมะทั้ง6ประการนี้เปรียบเสมือนยาที่ดับพิษอาสวะ หากปฏิบัติด้วยปัญญาย่อมเป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์โดยแท้จริง